ไปด้วยน้ำลายทั้งนั้น นายชวนโบกมือลาด้วยฤทธิเดชสปก 4-01 นายบรรหารศิลปอาชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อ 13 กรกฎาคม 2538 ถึง 25 พฤศจิกายน 2539 นี่ก็ประชาธิปไตยเต็มใบเช่นกัน แต่เป็นใบที่มีความหลากหลายในต้นเดียวกัน จนดูเหมือนว่าเป็นต้นไม้คนละต้นกัน นายบรรหารเป็นผู้แทนจังหวัดสุพรรณบุรีมาต่อเนื่องยาวนาน ดูลักษณะทางกายอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยแน่ ส่วนภายในจิตใจยากที่จะคาดเดาได้ เพราะประโยชน์ส่วนตนเกิดมาจากระบบอมาตยาธิปไตย นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ประชาธิปไตยบ้านเราสับสนวุ่นวายเกิดปรากฏการณ์ ฝ่ายประชาธิปไตยแย่งชิงอำนาจกันนัวเนียเกิดความเชื่อว่า เมื่อนายบรรหารเป็นนายกได้ ใครๆในประเทศนี้ก็เป็นได้ ขอเพียงมีมือของผู้แทนสนับสนุนเกินครึ่งก็พอแล้ว ประโยชน์ทางสังคมถูกวางแผนกระจายให้พี่น้องประชาชนเราเพื่อหวังมือผู้แทน แต่ด้วยนิสัยนักการเมืองบ้านเราประโยชน์ของตนต้องมาก่อน ประโยชน์ท่าน ประโยชน์ที่ได้รับอย่างแท้จริง ประชาชนได้รับเพียงแค่ของที่ระลึก คล้ายไปร่วมงานเผาศพคนรู้จักเท่านั้นเอง พลเอกชวลิตยงใจยุทธดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อ 25 พฤศจิกายน 2539 พ้นจากตำแหน่ง 9 พฤศจิกายน 2540 ด้วยฤทธิเดชจากนายจอร์จ โซรอส ชาวยิวจมูกเหี่ยว เป็นนายกในระบอบประชาธิปไตยเต็มใบ พลเอกชวลิตเติบโตขึ้นมาภายใต้ระบอบอมาตยาธิปไตย เป็นขุนศึกทหารใหญ่ ปลายชีวิตต้องการกลับคืนสู่สามัญ เป็นผู้แทน เป็นคนของประชาชน แต่วางตัวเองไว้ในสังคมไทย ลำบากมากด้วยเครือข่ายเดิมเต็มไปด้วยพวกอมาตยาธิปไตย จนถึงบัดนี้เชื่อว่าพลเอกชวลิตยังไม่รู้เลยว่าตนเองเหมาะสมควรจะอยู่กับฝ่ายใด ความยากทั้งปวงเหล่านี้เกิดขึ้นจากตัวพลเอกชวลิตเอง เกิดจากภูเขาแต่ต้องการลงไปว่ายน้ำในทะเล ผิดธรรมชาติ ประโยชน์ทางสังคมเสมือนยุคนายกบรรหาร พี่น้องประชาชนได้รับเพียงแค่ของที่ระลึก นายชวนหลีกภัยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งรอบ 2 เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2540 จนกระทั่ง 17 กุมภาพันธ์ 2544 รอบนี้ขึ้นดำรงตำแหน่งในระบอบประชาธิปไตยเต็มใบอีกเช่นกัน แต่เป็นต้นไม้มีพิษทำให้ดอกผลเป็นพิษตามมาด้วยอย่างนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคนนี้ หนนี้สร้างประชาธิปไตยขึ้นมาใหม่ยิ่งกว่ายุคของนายกบรรหาร เกิดความเชื่อว่าต่อไปนี้บ้านเราฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรวบรวมมือผู้แทนได้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งแม้แค่หนึ่งเดียวก็สามารถเป็นนายกประเทศ ประโยชน์ทางสังคมพี่น้องประชาชนได้รับเพียงแค่หาเช้ากินเที่ยงหาเที่ยงกินเย็นเพราะนายกอยู่ในตำแหน่งจัดสรรประโยชน์ของสังคมภายใต้การเลี้ยงลูกโจร พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อ 17 กุมภาพันธ์ 2544 ถึง 11 มีนาคม 2548 และ 11 มีนาคม 2548 ถึง 19 กันยายน 2549 รอบเดียว2 ครั้ง เป็นยุคของระบอบประชาธิปไตยเต็มใบ เต็มใบในลักษณะปกคลุมต้น นายกมาจากการเลือกตั้งของประชาชน นายกเป็นผู้แทนคลุกคลีอยู่กับพี่น้องประชาชนพบปะพี่น้องประชาชนสม่ำเสมอ เพื่อนำพาพี่น้องประชาชนนั้นมาร่วมเป็นฐานและมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมบางส่วนทำให้ระบอบอมาตยาธิปไตยสั่นคลอนกลัวการเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ 19 กันยายน 2549 และมีความแตกแยกในหมู่คนไทยมากที่สุดเท่าที่จดจำได้ ประโยชน์ทางสังคมถูกกระจายไปสู่พี่น้องประชาชนทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยเพราะนายกทักษิณมีแนวคิดมีประชาชนเป็นฐานค้ำจุนอำนาจของรัฐบาล ประชาชนผู้เสียภาษีทุกท่านทราบแล้วท่านจะรู้ว่าประเทศนี้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้กันมาอย่างไร ประโยชน์สังคมถูกจัดสรรแบ่งปันกันอย่างไร พี่น้องประชาชนของเราเสียโอกาสของชีวิตอย่างไร ที่สำคัญที่สุด จะได้รู้กันสักทีว่าใครเป็นคนที่มีวิญญาณเป็นประชาธิปไตย และได้เข้าใจว่าระบอบประชาธิปไตยกับระบอบอมาตยาธิปไตยมีการต่อสู้กันมาอย่างไร